นี่คือน้ำหอมสุดหรูระดับโลก
ซื้อแว่นใส่บ้างก็ได้นะ
น้ำหอมที่แบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากข้าวเหนียวมะม่วง น้ำหอมอันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าทำโดยแบรนด์ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะผู้คิดค้นคือคิลเลียนเฮเนซี่คุ้นไหม
เหล้า
เฮเนซี่นี่แหละ
เอ้ยบาลันดี
คุณแม่เป๊ะมากทายาทแบรนด์บรันดี
โอ้นี่ลำยองมั้งครับเนี่ย
สุดหรูจากฝรั่งเศสเลยทีเดียวค่ะ
ฮะ
เขามาคิดค้นน้ำหอมอันนี้ด้วย
ครับ
อ๋อ
ลองไหมคะกลิ่น
อยากฉีดครับ
อ๋อ
มาลองมาลอง
ขอดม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 หน่อย
ก็จะฉีดตรงนั้นนะ
ดมด้วยกัน
กิเลน
เราไม่สันทัดเลยฮะ ขอบคุณครับ
สัมผัสแรกที่เราดมปัดแรก
ผลไม้
ใช่เป็นเกรปฟรุต
ผลไม้
นี่
หลังจากนั้น heart note กลิ่นหลักที่เราจะได้กลิ่น
อุ้ยจมูกดีอะเหมือนหมาเลยจมูก
ฮะ
ลองดมดีๆเป็นกลิ่นของข้าวเหนียวมะม่วงกับน้ำกะทิ
กะทิ มะพร้าว
Mango with sticky rice นี่
โอ้
คุณแม่ได้กลิ่นเลยใช่ไหม
ใช่กลิ่นกะทิกลิ่นน้ำมันจากกะทิ
ว้าว
ไม่แต่ผมว่ามันต้องเป็นมีไม้มีแบบ
และ
กลิ่นอะไรเงี้ยไม้วานิลา
กลิ่นสุดท้ายที่มันจะคงอยู่เลยเนี่ยนะคะ base note ก็จะมาจากกลิ่นของถั่วตองกา
ถั่วตองกาครับ
เนี่ย
ถั่วตองกาต้องบอกว่าเป็นเมล็ดสีดำเป็นส่วนผสมหลักของน้ำหอมเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยความหอมหวานแบบอโรมาคล้ายๆกับกลิ่นของฝักวานิลากับเม็ดอัลมอนด์ดมแล้วรู้สึกยังไงพี่ตะ
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นคลาสสิกอะแล้วก็
ใช่
หอม
คือ
เจน t l แมนมาก
อ่อนๆ
ถ้าผู้ชายใช้อะมันจะเย้ายวนมากนะกับผู้หญิง
โอ้โห
เพราะมันต้องผสมกับเหงื่อของคนคนนั้นด้วย
คือ มันจะมีฟีโรโมนอะ
มันก็จะได้กลิ่นเฉพาะ
ฟีโรโมนใช่ค่ะ
ครับ
ของคนคนนั้น
แล้วยิ่งดมยิ่งหอมนะ อันนี้ยิ่งดมยิ่งหอม
แล้วอะไรยิ่งดมยิ่งเหม็น
อะไรนะครับ
ดมแม่เลยนะพี่คิมเป็นยังไงคะอันนี้
เป็นกลิ่นสำหรับผู้ชาย
อืม
มากกว่า
ดูเจน t l แมนมาก
เป็นกลิ่นที่คือผู้หญิงเนี่ยจริงแล้วเนี่ยน้ำหอมพวกนี้ น้ำหอมที่ผลิตมาเพื่อผู้ชายคนซื้อส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
ใช่
รู้ไหมทำไม
เพราะอะไรครับ
ซื้อให้แฟนฉันชอบกลิ่นนี้เธอฉีดฉันจะดมกลิ่นนี้ เหมือนผู้ชายบางคนชอบซื้อชุดชั้นในแพงๆตัวละเป็นหมื่น
ฉีดแล้ว ครับ ฮะ
ให้ผู้หญิงเพราะว่าฉันชอบดูแบบนี้เขาใส่แบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะสับข้างกัน
เขาใส่
ดังนั้นไอ้กำลังซื้อต่างๆเนี่ยมาจากผู้หญิงไม่ได้มาจากผู้ชายแบบนี้อันเนี้ยดูแล้วพอเรียงอย่างเงี้ยเหมาะกับเขามากเลยมันมีความเป็น
กลิ่นดูเป็นความเป็นพี่ตะ
มันเป็นหล่อมันต้องหล่อมากอ่ะ
ใช่
ในแบบกับพี่ต้าได้
จริงเหรอครับ
ใช่มันจะต้องหล่อหล่อสะอาด
ดูหล่อๆได้
มันคือแบบใส่ชุดนี้เลยอ่ะ
สะอาด ใช่หล่อหล่อสะอาด
หล่อ
เออมันคือใส่ชุดนี้
สะอาด
ไม่พี่คิมนะผมอยากรู้ในฐานะเป็นผู้หญิงเนี่ยกลิ่นน้ำหอมสำคัญไหมสำหรับการแบบได้กลิ่นผู้ชายเนี่ย
เออ
สำคัญค่ะเพราะหนึ่งน้ำหอมนะคะให้ผู้ชาย3คนยืนรวมกันคุณ3คนฉีดไปปั๊บภายใน 1 ชั่วโมงเดินไปดมปั๊บ
ไม่เหมือนกัน
คนหนึ่งจะให้กลิ่นที่แตกแต่ละคนให้กลิ่นที่แตกต่างกันแต่จะมีหนึ่งคนที่ให้กลิ่นหอมมากที่สุดเพราะเหงื่อหรือฟีโรโมนที่เขาอยู่สารเคมีที่อยู่ในเหงื่อเขามันผสมแล้วมันเข้ากับสิ่งนี้
ครับโอ้ นี่
ใหญ่เลยนี่เป็นไง
ไฮโซตะ
หอมมากมันเหมาะเขามากเลยอะ
นี่
โอ้ โอ้โหพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์
อะไรอะไรอะไร
อะไรครับ
พี่นิกกี้บอกว่าให้เอาไปฉีดพี่รถเมย์
อะไรอ่ะ แล้ว
ฉีดพี่รถเมย์ดู
พี่ต้องลองพี่ลองฉีดครับ
ไงต่อ
นี่ไง
เพราะว่าผมกับนนท์ก็ชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มาก
แล้วไง
อาจจะไปดมพี่เขาเงี้ยเหรอ
ไม่เชื่อพี่ลองฉีดดูดิ
เดี๋ยว
เล่นเกมนี่ดีกว่าปิดตาแล้วทายว่าพี่รถเมย์ฉีดน้ำหอมตรงไหนนี่
โอ้ ย
นี่นี่
เดี๋ยวพี่ว่าเล่นกับพี่อ่ะไม่สนุกหรอกเล่นกับคนข้างๆสนุกกว่า
นี่ ปิดตาแล้วปิดตา ปิดตาแล้วทายว่าพี่คิมฉีดน้ำหอมตรงไหนปิดตาปิดตาปิดตา
เชื่อพี่
เดี๋ยวนะไม่ถามผมเลยเหรอ
เลยไปเลย
เล่น
เล่นไป
ได้
พร้อมนะ 1 2 3เอาทายสิเจนนิเฟอร์คิมฉีดน้ำหอมตรงไหนไป
ปิดแล้วปิด เรียบร้อยแล้ว
ตามหาตามหา
ตามหาดิ เฮ้ย
ทำไมไปไกลขนาดนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่เปล่า
มันหาตรงไหนวะ อันนั้นไม่ใช่แล้วลูก ตรงไหนอะ
ข้างหลังหรือเปล่า
ข้างหลัง
ไม่รู้
ข้างหลังใช่ไหม
เร็ว
ลองดู
ใช่ป่ะไม่ใช่มันกลิ่นแม่มันได้กลิ่นอะไรล่ะกลิ่นน้ำหมากของแม่
ไม่อ่ะทำไมผมไม่ค่อยได้กลิ่นเลย
ไม่ work ว่ะ
เออ เฮ้ยไม่ได้ work
นนท์น่ะนี่
อ๋อข้อศอก
จริงๆแล้วเขาไม่ใส่ข้อศอกเขาจะต้องใส่ที่ข้อพับ
ข้อพับจงตรงชีพจร
จุดที่มีชีพจรนะคะ
จุดที่มีชีพจรเต้น
ทำไมผมทำไมต้องฉีดตรงนี้
เพราะว่าเวลาชีพจรมันเต้นปั๊บฟีโรโมนมันจะกระจายตัว
น้ำหอมไม่เข้าใจเพราะอะไรอ่ะ จริงเหรอ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
จริงเหรอ
เอา
ใช่
จริงเหรอ
นิกกี้
เวลา
มึงมั่วเปล่าวะอีนนท์จริงเหรอ
ชีพจรไง ชีพจรไง
มึงไม่ค่อยอ่านหนังสือมึงมั่วหรือเปล่าอีนนท์
จริงไหมเนี่ย ไม่รู้จริงเหรอพี่รถเมย์
ผมมั่ ว